อุ้ยคณะดังแถวนี้ด้วยจริงดิเออถ้าตอนแรกให้ไปหาศรร้านน้ำเพชรไม่ได้หรอกไม่ว่างศรร้านน้ำเพชรติดงานนะสิงานเยอะงานเขามีเต็มปีและโดงแก้วล่ะดวงแก้วก็ไม่ว่างเ่นเก้เล่นไพดิเดมี่แล้วพันเทพอ่ะโอ้พันเทพนี่แล้วใหญ่เลยยุ่งมากเลยตอนนี้พันเทพอ่ะทำขวัญมะนาวออกเต็บมะนาวอยู่ในสวนตอนนี้เป็นประจำปีเแล้วไปได้คณะไหนมาคณะประจำอำเภอนครชัยศรีเลยแค่ชื่อคณะพี่ก็คุ้นแล้วชื่ออะไรครับ เขาชื่อลิเกคณะสำสอนลูกเราะคอใจสกชื่อผิดหรือ,อเปล่าจ้าชื่อนี้เลยองค์หญิงโอไปคุยกับผู้จัดก,การมาแล้วอ,อ๋อไปคุยไปแล้วโอ้ยิ่งตัวพระเอกเนี่ยชื่อดีมากเลยพระเอกเขาชื่ออะไรชื่อว่าพระเอกอ,อันพะลูกพระบัทน์อชอบมาไม่รับแกล้งเมื่อคืนเลยนะชอบจังเลพยพระเอกอัน้ย แต่ว่าใ<ช>น <ะ S 1> มผมหามาแล้วแต่ก่อนที่ลิกเกจะเริ่มการแสดงก็ต้องมีออกแขกก่อนอออแต่ลิกเกก็ยังมาไม่ถึงนะคุณนะ้าเอาลิกเกยังมาไม่ถึงแล้วเราจะเล่นยังไงล่ะคุณน้าเคยดูลิกเกบ้างไหมเคยดูผ,ผ่านตาคุณน้าพอจะออกแขกได้ไหมนี่มันจะเดียวนะเออให้คุณนะ้าออกแขกละเดี๋ยวคุณน้าออกแขกเสร็จปุ๊บลิเกออกปั๊บได้จัดไปเลยคุณน้าเอรามมา เนี่ยคุณน่าชอบเลยผมแพ้ทางคุณน่าร้องเพลงตลอดเลยน่าจำได้แค่นี้เลยเวลาเขาออกแข่งประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวเข้าเรื่องเข้าดามมาเลยเรื่องอะไรวันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ล่าสุดยังไม่เคยทําการแสดงที่ไหนมาก่อนเพิ่งจะคิดค้นกันขึ้นมาเล่นที่นี่ที่แรกเลยที่นี่ครั้งแรกเลยเขาว่ามาในท้องเรื่องจันทโครน ไม่คุ้เลยใช่ไหมล่ะเดี๋ยวติดตามชมในท้องเรื่องช่วงนี้เขาฉากแรกพบกับศิลปินในทีมงานซ้ำสอนพบกับหลวงตาเปลีนชื่อเรื่องไปเขาเขาบอกมาอย่างนี้โอเคโอ้โหโหพหิสหัดแล้วหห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 หอหว ต้องก็สอเก่ามากเฮ้ยหาเรื่องตายแล้วมึงเนี่ยนะวิฉาแรกหลวงตาออกหลวงตาเป็นตัวหลักในท้องเรื่องทำให้ท้องเรื่องเปลี่ยนแปลงอีกคนนี้เลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงตาอะไรอ่ะน่าเกลียดหน้าเวทีหลวงเท้ามาทำไมเอ้าวัตถุมันจะเลื่อนขึ้นจิตใจคนเราเนี่ยมาต่ำลงเมื่อวานก็สามคู่หายเหรอเอาเข้ามาในใจก็หล่ะ มึงก็ช็อตเกินไปช็อตประชดประชันเจ็บดีๆเดี๋ยวตาเดี๋ยวหายนี่หลงตาดิพี่สุดยอดมากเก่งนะมีคาถาอาคมมีวิชาทุกอยาก่อยางเลยหลงตาปกติต้องถือไม้สะพดหรือไม้เท้าก็จะมีไม้เท้าเนี่ยไม้เท้าและนี่อะไรไม้เท้าอ่ะเอา้าวทำโอเผื่อวกวนทุเรียนขายขอหลงไตเลยไอ้นี่ทำโอทำทุเรียนขายอีกพอเขาเลิกจากหลงตาเข้าไปกวนทุเรียนต่อมาจ้ะ มีวิชาผู้คงแก่เรียนอาจารย์อาจารย์อะไรผู้หญิงอะไรคงแก่เรียนอืแปลว่าอะไรวะเก่งไงเก่งได้เอาแนะนรัตัวสักหน่อยสิฮะร้องแนะนรัตัวหน่อยร้องว่าหลังได้กาวฝ่ายพัมมูนีหรือสีเล็กจบวิชาผภูมิจากอเมริกาเฮ้ยเป็นไงเรียนกันด้วยเหรอเสกอะไรฉันก็เสกได้เสกอะไรฉันก็เสกได้ เศษปัวเสษควายเสษช้างเสษม้ะเสษไม้ชุกให้เป็นไม้สักเคยเสษบุชัดให้เป็นหปล่มาเสษไม้ไผ่ต้องต้องให้กลายเป็นบ้องกัญชายนั่งหลับตาว่าทพาัาเป็นอย่งไรเนี่ยเพราเขาเรียนไปเยอะเสษคืนนั้นให้เป็นหมาเสษได้ตัวทุกอย่างเลยโรกาโรกาเป็นผู้ทรงศีลจริงใช่ไหมผู้ทรงศีลดูดวงได้ไหม เนาดูได้ดิจริงไหมเนี่ยจะดูเรื่องอะไรอ่ะดูเรื่องเรื่องอะไรดีล้วกันเนื้อคู่ผมจะมีแฟนมีอะไรบ้างอ๋อ<ม>อยากมีแฟนเออแบบสองการเนี่ยอยากจะหาแฟนอะไรมีไหมดูเรื่องเนื้อค<ม><ด>ู่นะด,ดูดูให้หน่อยได้ไหมหนูตาได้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 ไ,ดไ,ไหนมาดูเส้นลายมือดิเออตั้งแต่เกิดเกิดมาเลยเคยโดนหมากับไหมเคยโดนหมากับไหมเกิดมาสามที่บ้าขวบยังไม่เคยโดนหมากัดเลยนะเหรอ เคยโดนหมาเหา่าไหมหมาเห่าหมาเห่าไม่เคยนะหนูตาเหรออ่แล้วอลตอนตอนออกมาจากบ้านเนี่ยตอนออกมาจากบ้านเนี่ยมีหมามองเขาไหม,มไม่มีนะหนูตาหมาไม่มองอืมไม่ต้องดูเลยเทียหมายังไม่มองเลยใครก็ไมดูแล้วมีลูกศิษย์อยู่หนึ่งคนสอนวิชาตำหนักตำราความรู้ <S <S เดี๋ยวลูกชายชมการดูดวงหน่อยโอ้ ไก่ขายหมายยังไม่มองไครกะดุมอ่ะมีลูกศิษย์อยู่หนึ่งคนชื่อจันตะโคลบอ่ะสอนตำหรับตำลาวิชาความรู้ให้จนจบสิ้นแล้วครับไก่จะกลับบ้านกลับเมืองแล้วไม่รู้ว่าจันตะโพลบในอยู่ที่ไหนตอนนี้อันนี้สิษย์เอกเลยใช่ไหมสิษย์เอกเลยสอนวิชายหมดทนื้งตัวเลยสอนให้หมดอ่ะ